ครับผมชื่อนายแพทย์สุริยพงศ์สุริยพงศ์ถากุล รหัส หกห้าขีดศูนย์เก้าขีดเจ็ดศูนย์ เข้ากลุ่ม ของดร.โรจน์เมื่อวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเขาได้เข้าถึงพระโสดาบันเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ลูกศิษย์ลูกหาไปสามรุ่น มี ปัญหาเกิดขึ้น ก็คือรุ่นที่สองกับรุ่นที่สามที่ลูกศิษย์ ไม่ไปต่อ คนแรกบอกว่า ปักธูป หลวงพ่อฤๅษีลิงดำไม่ลงมาบอกว่าตัวเอง เขาได้เข้าถึง พระโสดาบันแล้วจึงไม่ ยอมลงทะเบียนพระอริยะต่อ ส่วนคนที่สองก็ผ่านพระโสดาบัน ในวันถัดมาก่อนหลังหลังจากที่เขาออกแล้ว บอกว่าขัดกับคำสอนของพระอาจารย์ในพื้นที่ ผมก็พยายามโทรตามโดยเฉพาะลูกศิษย์รุ่นที่สอง ให้มาฝึกต่อ แต่ก็ ไม่รับการติดต่อแล้วก็มาลงทะเบียนพระอริยะนะครับ สุดท้ายก็ปรึกษา กับท่านอาจารย์ชิงนะครับที่เป็นอาจารย์ครูพี่เลี้ยง ที่ฝึกคุณหมอเองนะครับมาจนผ่านพระโสดาบันนะครับเป็น อาจารย์พี่เลี้ยงประจำห้องนะฮะว่าเป็นกรรมของเขา เราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วนะครับ สุดท้ายคุณหมอก็ ลงฟอร์มสี่ ของลูกศิษย์ทั้งสองท่าน จึงวางจิตวางใจได้รวมทั้งได้ฟังคำสอนของดร.โรจน์ เมื่อวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เน้นว่าหากเราไม่วางปัญหา เราจะวางทุกข์ได้หรือ เราจะวางจิตวางใจได้หรือ คิดแต่ปัญหาอย่างเดียวและปัญหามันถูกแก้หรือเปล่า จึงเข้าใจกันวางจิตวางใจตั้งใจจับภาพพระ จับภาพหลวงพ่อ ตลอดมาพร้อมทั้งบริกรรมนมพะทะอยู่ตลอดนะฮะ มุ่งพระนิพพาน และมีศีลห้าครบ เมื่อต้องลาโลกก็ขอไปพระนิพพาน โดยไปอยู่กับหลวงพ่อฤๅษีลิงดำครับ ตัวกาย ตัวเราไม่ใช่เรา ผ่านพระสกิทาคามีเมื่อ วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งนานมากนะครับที่ที่ที่ว่าจะผ่านพระสกิทาคามีมรรคนี้ นะครับ แล้วก็ผ่านพระสกิทาคามีผลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขอบคุณครับ